เอ้าดาก เอามันมาก่อหยังข่อย เอาอีดีด้วยนี่ ไปไล่สดด้วยนี่ มื้อนี้อสมมาหยังคะ มื้อนี้อสมมาหยังคะ อันนี้เป็นการไล่สดนะคะ ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดค่ะ ไลฟ์สดค่ะ มื้อนี้อสมมาหยังคะคุณพี่
รณรงค์
รณรงค์หยังคะ
ป้องกันอุบัติเหตุ <laughs> ขับขี่ปลอดภัย
ขับขี่ปลอดภัย อันนี้เป็นการไล่สดนะคะ อ้าวถ่ายแล้วค่ะ ยิ้มสวยๆเอาไลฟ์สดนะคะ ค่ะเขาไลฟ์สดค่ะ
คุณพ่อผมจะได้ไม่ขับรถเร็ว ขับช้าช้านะครับคุณพ่อ ลดความเร็วลดอุบัติเหตุ
เมื่อไหนแม่ค้าเช้ากล้วยนมสดด้วยนี่ อันนี้ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดค่ะ วันนี้อสมทำอะไรคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอสมสู้ไหมคะอสมสู้ไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณ